สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่าผมเนี่ยใช้ขาตั้งกล้องรุ่นไหนนะครับใช้ในการทำอัดคลิปวิดีโอทำไลฟ์สดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะครับว่าทำไมผมต้องเลือกขาตั้งกล้องรุ่นนี้มาทำงานวิดีโอและก็เอามาไลฟ์สดด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับตามไปดูกันเลย อยากให้ไลฟ์สดของคุณออกมาสวยคมชัด แต่ติดปัญหาว่าจะติดตั้งยังไงใช้งานยากไหมและต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างทุกคำถามนะครับมีคำตอบที่นี่ที่เดียวยินดีให้คำปรึกษาแนะนำจัดเซตเรื่องไลฟ์สดและการใช้งานกล้องถ่ายรูปถ้าคุณอยากเจอผม inbox เข้ามาได้เลยครับหรือติดต่อมาที่เบอร์นี้ 0995511986 ID Line 0995511986 แล้วผมจะไปหาคุณถึงที่บ้านนะฮะ ขาตั้งกล้องนะฮะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะฮะสำหรับนักถ่ายภาพคนที่ใช้งานวิดีโอนะฮะรวมถึงการ live streaming ด้วยจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับในการทำงานแบบนี้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยใช้ขาตั้งกล้องเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งบอกได้เลยนะฮะว่าไม่มีเนี่ยทำงานยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขาตั้งกล้องที่ผมพูดถึงนะฮะนั่นก็คือรุ่นนี้ครับผม เป็นของยี่ห้อ Fotopro นะฮะรุ่น S3 Lite นะครับราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ สังเกตไหมฮะว่าขาตั้งกล้องตัวนี้เนี่ยจะมีไซส์ที่เล็กและก็เบามากๆเห็นไหมเบานะครับ เหตุผลที่ใช้บ่อยๆเพราะว่านี่แหละครับเบาและก็พกง่ายนี่แหละการที่เรามีอุปกรณ์ที่ยิ่งเล็กแต่ประสิทธิภาพดีเนี่ยราคาไม่สูงมากเนี่ยคุณก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและคุณสามารถพกไปไหนมาไหนได้และใช้งานได้ดีจริงๆนะครับสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะ Fotopro S3 Lite นะฮะทำไมผมถึงชอบขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูเหตุผลแรกกันนะครับผมอันแรกเลยเนี่ยผมชอบนะฮะในลักษณะที่เขาเป็น ขาตั้งกล้องที่เป็นหัวบอลแบบนี้ครับหัว ball head แบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราหมุนนะครับหมุนนี่ครับ หมุนแบบนี้นะฮะก็จะมีล็อกตัวนี้อยู่ หมุนอิสระนะครับไม่ว่าคุณจะหมุนไปซ้ายเอียงขวาอันนี้คือหมุนได้ flow มากๆแล้วก็ใช้งานปรับทิศทางได้อิสระจริงๆนะฮะรวมถึงการปรับแนวตั้งแบบนี้นะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาจะใช้ไลฟ์สดเนี่ยก็จะเป็นแนวตั้ง แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ อันนี้เป็นกล้อง Panasonic Lumix S5 นะครับ ข้อดีของหัวบอลรุ่นนี้เนี่ยคือ plate จะไม่หายไปไหนแน่นอนครับ plate หลายๆคนที่เอามายึดติดกับขาตั้งกล้องนะฮะก็จะหายบ่อยมากๆ ซึ่งพอเวลาหายทีนึงเนี่ยก็จะหาซื้อยากนะครับ คุณก็ต้องซื้อขาตั้งกล้องใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการนั้นเนี่ยผมก็เจอปัญหาเหมือนกันนะว่าพอใช้ไปสักพักเนี่ย plate หายนะครับ เพราะฉะนั้นใช้หัวบอลรุ่นนี้เนี่ย plate คุณก็จะไม่หายนะครับ แล้วคุณสามารถหมุนเนี่ยติดเข้ากับขาตั้งกล้องได้ทุกรุ่นนะครับ นี่ เห็นไหมหน้าจอก็สามารถ flip แบบนี้ได้ แล้วก็คุณสามารถเช็คตัวเองได้นะครับ ว่าเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยหน้าตาเราเป็นยังไงบ้าง เราจัดผมดีไหม ก็ตั้งแนวนี้ได้สบายนะครับ ขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะครับ ว่าคุณสมบัติของขาตั้งกล้องรุ่นนี้เนี่ยเป็นขาตั้งกล้องที่มีน้ำหนักเพียง 725 กรัมนะครับ เบามากๆนะฮะ เป็นหัว ball head นะครับ เป็นหัวบอลก็คือพูดง่ายๆว่าปรับได้อิสระมากๆนะฮะ สูงนะครับ สูง 127 เซนนะฮะ ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีนะฮะสำหรับการที่ผมใช้ เพราะว่าไม่ได้ตั้งสูงมากนะฮะ เวลาตั้งขาตั้งกล้องเนี่ยผมก็จะตั้งเป็นแนวระนาบแบบนี้ เพื่อที่จะให้สายตาของผมกับท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาขาตั้งกล้องรุ่นนี้ที่ไม่ต้องแพงมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้สูงมากนะครับ และก็รองรับน้ำหนักนะฮะได้ 2.5 กิโลนะฮะ รองรับน้ำหนักได้ถึง 2.5 กิโลกรัมนะครับ เป็นขาตั้งกล้องที่เบา แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง 2.5 กิโลกรัมนะครับ เวลาที่เราตั้งขาตั้งกล้องนะฮะ หรือว่าจะยืดขานะครับ คุณก็สามารถหมุน นี่ แล้วก็ล็อกเนี่ยเร็วมากๆครับ เวลาเก็บปึ๊บ ล็อกนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะกางให้หนึ่ง แล้วก็ล็อกนี่ครับ อันที่2ล็อกแบบนี้ หมุนแค่ครึ่งข้อนะ แล้วก็ออกแรงครึ่งข้อนะครับ วิธีการเนี่ยเห็นไหม ก็ออกแรงแบบนี้ มึก3แล้วก็หมุนแค่นี้ฮะ ตั้งได้แล้วครับ นี่ตั้งแบบนี้ได้เลย เห็นไหมแน่นละ แล้วเวลายกก็คือหมุนตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ นี่อันนี้คือขาตั้งกล้องที่พับเก็บง่ายด้วยนะฮะ ข้อที่2เนี่ยคือมันพับเก็บได้รวดเร็วนะฮะ เวลาเราเก็บบิดเก็บนะครับ แล้วก็เวลาที่คุณจะเก็บเนี่ยให้หมุนตรงนี้ นี่ครึ่งข้อ แบบนี้ครับ ครึ่งข้อแบบนี้แล้วก็พับ ปึ๊บเก็บละ ออกมาครึ่งข้อปึ๊บปึ๊บ3 step ครับ แล้วก็ล็อก นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ เห็นไหม ง่ายมากๆนะครับสำหรับการที่เราจะพับเก็บหรือว่ายืดขาออกกางออกเวลาที่เราจะตั้งแบบรวดเร็ว ก็ถือว่าทำได้รวดเร็วและก็ง่ายมากๆนะสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะ อันที่3เนี่ยที่ผมชอบนะฮะนั่นก็คือเป็นขาตั้งกล้องที่มีอุปกรณ์มาให้หลากหลายนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูข้างกล่องนะครับ อันแรกเนี่ยคือสำหรับตั้งกล้องอยู่แล้วนะครับ ตั้งกล้องอยู่แล้ว อันที่2เนี่ย สำหรับกล้อง Compact นะครับ Compact หรือว่ากล้องตัวเล็กๆนะครับ อันที่3เนี่ย for smartphone เห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีตัวหนีบโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับ อันที่4เนี่ย อันที่ดีเนี่ย สามารถใส่กับ GoPro ได้ด้วยนะฮะเขาก็จะมีแถมหัวที่ใส่กับกล้อง GoPro มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าครบเนี่ยนะ ขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะครับ มีอุปกรณ์มาให้ครบ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ นี่เขาก็จะมีถุงมาให้ด้วยนะครับ ถุงใส่ขาตั้งกล้อง นะครับ ถุงก็จะใส่ได้พอดีกับตัวกล้องนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยเขาก็จะมี คู่มือเล็กน้อยนะครับ ที่มาให้แล้วก็มีหกเหลี่ยม นะครับ เอาไว้ขันตามช่องตรงนี้ถ้ามันหลวมนะครับ ก็จะมีมาให้ในนี้นะครับ หกเหลี่ยม นี่ครับที่เขาแถมมาให้ก็คือเป็น ตัวล็อกกับโทรศัพท์นี่ครับ นี่ล็อกกับโทรศัพท์ หมุนตรงนี้ด้านนี้ นะครับ นี่หมุนเข้าไปด้านนี้ นะครับ แล้วก็หมุนล็อกตัวนี้นิดนึงให้มันแน่นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถใช้ขาตั้งตัวนี้นี่แนวนอนแบบนี้นะครับ นี่แนวนอนแบบนี้แล้วก็ล็อก นะครับ คุณก็เอาโทรศัพท์นี่แหละ หนีบเข้าไปแบบนี้ได้เห็นไหม อันนี้ก็ง่ายนะครับ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็น หัวที่ใช้กับกล้อง GoPro นั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในเซตแบบนี้ง่ายๆนะครับ ราคา 1,590 บาทนะครับ และที่สำคัญมีรับประกันให้ด้วยปีหนึ่งนะครับ เห็นไหมนี่ใช้งานง่ายนะครับผม อีกอันนึงนะฮะที่เหตุผลหนึ่งนะอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะนั่นก็คือเขาสามารถถอดหัวตรงแกนตรงนี้ได้ นะครับ โดยที่เรากดปุ่มตรงนี้ นี่กดปุ่มตรงนี้ ถามว่าเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ คุณสามารถใช้ หัวตรงนี้แหละเป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าใช้กับมือถือนะจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามือถือไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ถ้าจะใช้กับกล้องได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่ากล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าตัวนี้นะฮะ อาจจะเป็นกล้องรุ่นเล็กๆ หรือว่าเป็นกล้องที่เป็น compact นะฮะ รุ่นเล็กๆ ที่สามารถ ใช้เป็นทำบล็อกได้นะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนะ ให้ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่เหมาะนะว่าใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้ อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ เห็นไหม ก็จะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม ก็สามารถ ฟลิปหน้าจอ นะครับ แบบนี้ได้ครับ เวลาคุณทำงานบล็อกทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ เนี่ย หัวตรงนี้นะถอดออกมาแล้วก็ใช้เป็นแบบนี้ได้นะครับ ใช้กับกล้องก็ได้ ใช้กับสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับผม และที่สำคัญนะฮะ เวลาที่คุณใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยนะครับ ก็ยังสามารถกลับหัวแบบนี้ได้ครับ กลับหัวเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้กล้องเนี่ยตั้ง เดี๋ยวผมตั้งให้ดูก่อน นี่กดเข้าไปแบบนี้ นี่ครับเวลาเรากดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ล็อก เอาไว้ถ่ายสินค้าเล็กๆได้นะครับไม่ว่าคุณจะถ่าย อย่างเช่น ดอกไม้นะครับหรือว่าสินค้าต่างๆเล็กๆเนี่ยกางขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ล็อก นี่ครับแล้วก็ล็อก แบบนี้ รีวิวแบบเรียลไทม์เลยนะฮะไม่ต้องพักกันนะครับ เราก็สามารถใช้ขาตั้งตัวนี้ครับ นี่หมุน ล็อกออกมาแบบนี้ได้นะครับ นี่ล็อก หมุนลงนิดนึงได้ อุ้ย หมุนลงแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็ใช้ขาตั้งล็อก นี่ครับ ลักษณะการตั้งแบบนี้เนี่ย นะฮะสังเกตไหมฮะว่าหัวบอลเนี่ยปรับได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะครับสำหรับใครที่ อยากได้ขาตั้งกล้องเอามาใช้งานได้หลากหลายแบบนี้นะครับผมก็จะแนะนำขาตั้งกล้องแบบนี้เนี่ยเอาไว้ถ่าย สินค้าที่เป็น อย่างเช่นจิวเวลรี่ก็ได้นะครับสินค้าที่เป็นตระกูลพระนะครับต่างๆนะครับก็ใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้นะฮะแล้วก็เวลาที่เราถ่ายสินค้าแล้วก็สินค้ามาวางแล้วก็สามารถถ่ายได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะในเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายจริงๆนะฮะอันนี้ราคาแค่ 1,590 บาทนะครับทำงานได้หลากหลายจริงๆนะฮะสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะใช้ไลฟ์ถ่ายภาพนิ่งนะฮะรวมถึงการเอาไปอัดวิดีโอด้วยนะครับถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะครับผม ทั้งหมดนี้นะฮะก็จะอยู่ในร้านกล้องทั่วไปใน Shopee Lazada ก็มีจำหน่ายขายนะครับสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นนี้ที่สำคัญนะฮะรับประกัน 1 ปีใช้งานง่ายครับแล้วก็พกใส่กระเป๋าได้สะดวกนะครับสำหรับขาตั้งกล้อง Fotopro S3 Lite นะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำขาตั้งกล้องนะครับสำหรับคนที่อยากได้ขาตั้งกล้องสักหนึ่งรุ่นเอาไปใช้งานนะครับอันนี้ไม่ได้แนะนำหรือว่ามีค่าสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นการแนะนำจากการใช้งานส่วนตัวนะฮะสังเกตได้ว่าจะไม่ได้พูดถึงสเปคนะฮะจะพูดถึงการเอาไปใช้งานได้บ่อย มากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างขาตั้งกล้องรุ่นนี้เนี่ยเล็กก็จริงนะฮะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเพียบพร้อมและก็ครบครันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาขาตั้งกล้องที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ใช้งานได้หลากหลายเนี่ยผมก็จะหยิบรุ่นนี้ไปบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้ขาตั้งกล้องนะฮะเอาไปไลฟ์สดถ่ายภาพนิ่งถ่ายงานวิดีโอรุ่นนี้นะฮะผมแนะนำว่าผมชอบรุ่นหนึ่งและที่สำคัญราคาไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ขาตั้งกล้องสักหนึ่งรุ่นนะเอาไปใช้งานก็แนะนำรุ่นนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ